คิว แอนด์ เอ สไตล์เรา
เออ
โต๊ดครับ
บอสครับ
โดนัทครับ
บอลครับ
หนึ่งครับ
บาสครับ
มา
ใครเป็นคนชอบมาสายที่สุด
นี่
เออ
จัด
ให้รู้ตัวไปเลย
ไม่อ่านมาดูเลยเหรอ
ให้
ไม่ต้องอ่านมาดูเลยเหรอ
ให้รู้ตัวไปเลย
ยัดเยียดจัด
แม่งโคตรไม่จริงเลยตั้งแต่คำถามแรก
แหม
กูเป็นคนกลางๆเสมอ
ดี
ใครมาตรงเวลาที่สุด
คิดเอง
ดีเอง
คิดเอง
อยู่บ้านตัวเองมึงยังมาช้าเลย
ไม่กล้าชี้เลยเหรอ
ใครเจ้าชู้ที่สุด
เฮ้ยนี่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 เลยนี่เลยนี่เลย
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
นี่เลย
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
นี่นี่
มันเบียดกันอยู่ครับสองคนนี้มันเบียด
มาเงี้ยไม่รู้
ไม่เอาที่สุดเอาที่สุด
อ่า
ที่สุดที่สุดเลย
โอ้โหยากว่ะอ่าคนนี้คนนี้
มันเรื่องออกอากาศไม่ได้
ใครดื่มเก่งที่สุด
อืมนี่ว่านี่เลย
คนนี้แล้วกัน